อันนี้ครับเราอยู่ วัด
ไม่ได้หัน
อะไรนะ
วัด
ถ้ำหมีไม่ใช่ผาถ้ำหมีไม่ใช่
อะไรวะ
วัดผาถ้ำหมีวนาราม น่าจะใช่นะ นี่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเส100 กว่าขั้น โอ้ย
ตอนนี้
โอ้ย
สิ่งที่เราได้ วิ่งมาทั้งปี ก็ได้พิสูจน์แล้วว่า
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ขาข้าทำไมมันตึงอย่างนี้
อ๋อ ขาเริ่มตึงครับ
ตึงแล้ว62ขั้น
มาได้ครึ่งนึงแล้วครับ เฮ้ย เสียงงูปะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ครับเสียงหอบ ฟอฟอจ้ะ ไปต่อ
ทำไมรู้สึกว่ามันชันขึ้นเรื่อยๆ
เริ่มชันครับตอนนี้ขาเริ่มสั่นครับเดี๋ยวเปลี่ยนมือถือก่อน
ซอยบันไดถี่ขึ้นเรื่อยๆเหมือนมือจับได้
โอ้พระเจ้า มือ โอ้ยเดี๋ยวพักก่อนครับ เดี๋ยว ถอดแมสก่อนครับ ไม่เป็นแล้วโควิดตอนนี้เดี๋ยว โอ้ย อาการเป็นไงบ้างครับ ใจเย็นครับอย่าเพิ่งพูดตอนนี้อย่าเพิ่งพูดครับ ข้าวยังไม่ได้กิน What the fuck? นี่ครับอันนี้คือช่วงที่4ครับ
น้ำอ้อยก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ไปไงเนี่ยไปงูนเหรอ กางเกงยีนตึงเลย What the fuck? ขาขวิดเลย ขาขวิดครับ กางเกงยีนตึงครับตอนนี้ ชุดไม่ได้พร้อมมาเดินแบบนี้ครับ สภาพ นี่ครับที่เรามองเห็น
อย่าสั่นดิค่ะ
มาเมื่อกี้ <laughs> กลัวความสูงครับขาสั่น
หล่อ9 วัน
ไปต่อครับ แดดแรงมาก
ถ้าเรามาช่วงเย็นจะเห็นตะวันตกทางนี้ครับถ่ายรูปเงาสวย
รู้ เขาบอกว่าเรามาช่วงเย็นตะวันจะตกทางนี้
ทางนี้สากเหล็ก ฝั่งนี้วัง
โอ้
อ๋อก็
เป็น
ไป
คือปตท.
ไงมาฮะ
ชิว
ออก
เลย
นี่
ปตทอีก
ๆอยากขึ้นไปยอดนู้นอ่ะ
ประมาณโล
นี่
ขึ้นได้อีกไหม นะยอดนู้น
ตรงไปเลยครับตรงไปเลย ไปไฟแดงเอ้ย
พักก่อนครับ
อ้อไฟแดงนี่อำเภอแล้ว
จะร้อนมากครับตอนนี้
เลี้ยวซ้ายไปวังเทพูนครับ วังเทพูนแต่ถ้าตรง
สวาบ
ยา ถ้ามาช่วงเข้ามาที่เหลืองอ่ะ
แต่แดดแรงมากครับ ขึ้นมาเวลานี้ คืออะไรฮะคืออะไรฮะ ล้วงอะไรครับอย่าดมครับ
แล้วไปแกะอะไรของเขา
อะไรนะอะไรนะทำอะไรนะ ทำอะไรครับนะ อะไรครับนะเรามันดื้อ
ไอแอม
อ๋อหลุด
อ๋อจะเลี้ยง
โอ้ ทำงานครับดื้อเยอะดื้อเยอะ เจอ เป็นยังไงครับ
เหนื่อยมากเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย ใครพาเดินขึ้นมา หาเรื่องจริงเลยอ่ะ เฮ้ย ยังพักไม่ทันหายเหนื่อยเลยเดินลงอีกแล้วค่ะ
ลงอีกแล้ว โอ้ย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 สะดุด
โอ้ย
อย่าสะดุดนะมึง
สะดุด ลงครับตอนนี้
ขี่ย้อนกลับไปหน่อยไปร้านก๋วยเตี๋ยวในตรงโค้งอ่ะ
ตรงแยกอะเนาะ
เออนี่ยืนถ่ายนี่
ตรงไหน
ดื้อดื้อเยอะ
เอ้ยเขาให้ยืนถ่ายรูปตรงนั้นได้
ดื้อเยอะ นี่ยืนแอคเลย
เอาอย่าพึ่งดิเขายังไม่ได้ถ่ายให้เลย
นะ ยังไม่ถ่ายใช่กำลังหาที่ยืนของตัวเองอยู่
อย่าพึ่งลง
นี่ เอา มีเด็กขี้อิจฉาครับ
สองสาม
ขายสั่นครับขายสั่น
ค่ะท่าน
อย่าเพิ่งจับผมครับ <laughs>
แล้วเด็ก
ผมยังเอาตัวเองไม่รอดครับ
ให้เป็นหลักครับคอเข่าไม่ค่อยดีด้วย
เก๋แล้ว ไม้แบบดอกแดกมาก กูเอา
ให้หนูสั่นเห็นเลย
ลองขี่ย้อนขึ้นไปหน่อยไม่ถึงร้านก๋วยเตี๋ยว
ก็ยังหู
เดี๋ยวผมหาราวก่อนครับผมหาราว
แหมโชว์ขามึงยังสั่นอยู่เลยน่ะ
นี่ ขำ
เอาออก
เอาเส เอ๊ยยังไงครับเนี่ย โอ้โหช่วงนี้ครับ
แต่ตลาดเปิดยังไม่เสร็จ
ช่วงนี้ไม่มีราวครับ เอาแล้วครับตอนนี้ ตึง เหงื่อแตกพัก ดูคนแก่เขาลงครับ ลงแบบรักษาเข่า
เท่ากับสอง
ถึงนะครับ ว้าว
หนูถ่ายรูป
ว้าว ดูนะครับ
1
ถ่ายรูปครับ
2 3
ขึ้นไปอีกรอบแล้ว
พักก่อนฮะ ดูครับ
มาที่ใหม่สถานที่
เห็นไหมนะ
ที่พักที่กาแฟ
โอ้โห ยิ่งกว่าไปวิ่งครับ วัดผาถ้ำหมีวรารามเนินมะปรางครับ ถ้ากุญแจตกอยู่ข้างบนนี่
ไปคนเดียวเด้อ
งานเข้า รถตุกตุกบรรทุกฐาน แอคเป็นพิเศษครับวันนี้
เข้าไปถ่ายรูปมาได้ข้างในเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลย
หนูลองแวะไปดูไหม
แต่ว่ามาทางขึ้นไม่สูงแบบนี้ใช่ไหมครับ
บอไม่ใช่ทางเรียบ
อ๋อ นึกว่าเดี๋ยวก็เดินขึ้นอีก
อันนี้ทางเรียบครับเนี่ย
เมื่อกี้คุณยังแอคอยู่เลยทำไมเหงื่อ
แสบปากแสบปากอ๋อ
ปากแตก
ปากแตก
คุณไปทำอะไรมาปากแตก
ไม่รู้
<laughs> ไม่ต้องพูด เดี๋ยวเราจะไป อะไรนะถ้ำอะไรนะ
ทำรอดทำอะไรนะพี่ ทำพระนอน
น้ำนางนอน
ถ้ำพระนอนครับ
ขุนน้ำนางนอน
อยู่ข้างๆกัน ในวัดเดียวกัน
ไม่ได้ไปกวนเขาใช่ไหมพระนอนอยู่
<laughs> อะไรนะ
ไม่ได้ไปกวนเขาใช่ไหมพระนอนอยู่
แน่
เอาเป็นหนึ่งตับ
<laughs> นรกกินหัว ตรงไหนอะ
เขาให้ขึ้นตรงนี้ครับ
นี่
ตอนแรกเขาให้เข้า
ไหน
ตอนแรกทางเดินทางนี้
ทางนี้
ตรงนี้เป็นเสียน
ทางเข้าทางนี้
อยู่ตรงนี้
อ๋อนี่ไง
แล้วหิน
เขาไม่ให้เข้าไป
หินร่วง
ไม่แตกไม่อะไรอ่ะ เขาบอกเหมือนพระไม่เขา
อ๋อมันเป็นความเชื่อครับ หินตกลงมาแต่ว่ามันไม่ได้กิ้งไปไหน เหมือนเขาไม่ได้อนุญาต ให้ขึ้นทางนี้
และหมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้าน โอท็อปนวัตวิถี ได้อันดับหนึ่ง
50 กว่าปีแล้ว2516เนาะ
เป็นไกด์แทนละหนึ่ง
เอาพี่หนุ่มไปไหนละ
เปียกแล้วหัว
อ๋อนี่ไงน้ำหยดนี่ไง
ทำเลยเอาหมดเลย
มันมีน้ำหยด
ถอดถุงเท้าสิ
มันจะมีน้ำหยดจากผนังถ้ำ
ถอดถุงเท้าสิ
ถ้าเราอยากอธิษฐานอะไรมาตรงนี้ก็ พนมมือ3 ครั้ง แล้วใช้หน้าผากแตะเพื่ออธิษฐาน ขออะไรได้ครับ
ตัวโคตรใหญ่
โต โตโต
เดี๋ยวเราออกมาจากถ้ำครับ เดี๋ยวเราจะไป แวะหาอะไรกินกันต่อ
มีพี่เขาเคยมาเขา
หลังจากเสียบพลังงานกัน ไป เยอะพอสมควร